สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับผมเด็กบ้านนอกช่องเด็กบ้านนอก Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมขอนแก่นครับตรงนี้เป็นลานจอดรถ ชั้นหนึ่งลานจอดรถขอนแก่น เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับตรงนี้ครับ ผมจะเดินหาเล่นหาเลาะนะครับ ไปชมกัน
มันที่หนูเคยมาเลยแต่มันผิดทาง
อะไร
บันไดทางขึ้นมันต้องขึ้นทางนี้
ขึ้นทางไหน
ขึ้นทาง นี่นี่แหละ
มันขึ้นได้หมด
ขึ้นทางนี้แล้วก็
ก็ได้หมดโอ้ แอร์โคตรเย็นเลย แอร์เย็นเฉียบ เอา ชิบหายแล้วหลงเขาแล้วกันที่นี่ อหย่างวะ
เป็น คนพาไปก็ต้องครับ คนพาไปก็ต้องครับ
เรื่องลาดโทรศัพท์แต่ยังว่าชั้นสาม เฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดียดห้างหยังกระดอกกระเดียด
แอบขึ้น
โอ้ พอต้องได้กินซะแล้วตอนนี้นะ กินเลยกินเลยกินเลย ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโซนตรงนี้จะเป็นของเล่นนะครับ ยิงปืนตีมวยชกมวยนั่งขับเครื่องบิน สนุกเกอร์ ตีบอลบอลแชร์อะไรต่างๆรวมทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับโซนเป็น เครื่องเล่นของเด็ก
ตู้ไหน
วนนี่ก็ได้วนนี่ก็ได้
ตู้ไหนมีไอโฟนตู้ไหนมีไอโฟนบอกกันเลย กันขอเลย
ขับรถยังขับเลยขับเลย
เอา เออ อยากเล่นนี่ก็
ลุยเลยลูก ขับดีๆ อย่าเลี้ยว อย่าเลี้ยวแรงขนาดนั้น เออ ไปเลย เฮ้ย เข้าเกียร์ด้วย โอ้ ถ่ายพ่อด้วย
ได้ 799 ว่ะ เอาเลย
อ๋อ นี่สถิติล่าสุด
อย่าบอก
หนูไม่ถึง
มานี่
อันนี้คืออะไร ชุดบาสป่ะ ไหนลูกบาสอยู่ไหน
ไม่ได้อะ เล่นได้แค่คนเดียว รอเลย เดี๋ยวจะได้เล่นสลับกัน เออ แม่อยู่ไหน โอ้ น่ากลัวมาก ทุกคน
ไหน ไหนยิงเลย ตรงไหน โอ้ สงครามเลย โอ้ ยังเอี่ยมเลย ว้าว นี่คือออมสินอีหลีหน้าตามันเนี่ย
20
เหมือนกับออมสินเลย